สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเดิมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมไทยกันอีกแล้วค่ะ เป็นบัวลอยสามสีไข่แดงเค็มนะคะ เป็นเมนูขนมไทยแสนอร่อยค่ะ ที่สำคัญเลยก็คือทำง่ายมากๆเลยค่ะ สูตรแป้งบัวลอยวันนี้ที่มาม่ามาแชร์นะคะ ก็มีความนุ่มหนึบแล้วก็ดีงามมากๆค่ะ ตัวแป้งเหนียวนุ่มหนึบแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ไม่อืดไม่เละง่ายด้วยค่ะ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเตรียมเป็นฟักทองนะคะ นึ่งสุกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เผือกนะคะ อย่างละหนึ่งร้อยกรัมค่ะ แล้วก็จะมีน้ำใบเตยเข้มข้นนะคะ เอาไว้นะคะ ผสมกับแป้งค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะผสมแป้งที่เป็นส่วนของเผือกกันก่อนนะคะ นำเผือกนึ่งสุกนะคะ นำมาบดให้ละเอียดค่ะ จากนั้นเราจะเติมแป้งมันนะคะ ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวนะคะ อีกครึ่งถ้วยตวงค่ะ จากนั้นคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเล็กน้อยก่อนค่ะ พอส่วนผสมคลุกเคล้าเริ่มเข้ากันดีนะคะ เราก็จะมาเติมน้ำร้อนจัดลงไปค่ะ ค่อยๆทยอยเติมลงไปนะคะ จากนั้นก็ผสมนะคะ จนกว่าแป้งของเราจะจับกันเป็นก้อนได้ประมาณนี้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำพลาสติกนะคะ หรือถุงพลาสติกก็ได้ค่ะ นำมาห่อแป้งของเราเอาไว้ เราจะพักแป้งเอาไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะใช้เป็นส่วนของแป้งใบเตยนะคะ มาม่าก็จะใช้เป็นแป้งมันหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็แป้งข้าวเหนียวครึ่งถ้วยตวงเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นใส่น้ำใบเตยลงไปนะคะ ค่อยๆผสมไปเรื่อยๆค่ะ แป้งของเราจะได้ไม่แฉะแล้วก็ไม่แห้งเกินไปนะคะ นวดผสมรวมกันให้เข้ากันดีค่ะ จนกว่าแป้งจะเหนียวนะคะ แล้วก็จับตัวกันเป็นก้อน เสร็จแล้วขั้นตอนเหมือนเดิมเลยนะคะ หลังจากที่ปั้นเป็นก้อนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ห่อพลาสติกเอาไว้ค่ะ จากนั้นมาดูในส่วนของแป้งที่เราจะผสมฟักทองนะคะ บดฟักทองให้ละเอียดค่ะ แล้วเติมแป้งมันลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวอีกครึ่งถ้วยตวงเหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ ก็คือค่อยๆทยอยเติมน้ำแค่เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าในส่วนของฟักทองนี่ค่อนข้างจะแฉะนะคะ เวลาเราเติมน้ำก็ค่อยๆทยอยเติมค่ะ ถ้ารู้สึกว่าตัวส่วนผสมของแป้งมีความแฉะเกินไปก็ค่อยๆเติมแป้งข้าวเหนียวลงไปนะคะ จากนั้นก็พักแป้งเอาไว้สักประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ จึงนำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ ขนาดก็อยู่สักประมาณปลายนิ้วก้อยค่ะ เราจะเตรียมแป้งข้าวเหนียวมาไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราปั้นแป้งของเราเป็นก้อนกลมๆแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ตัวแป้งบัวลอยของเราจะได้ไม่เกาะติดกันนะคะ ก่อนที่จะนำไปต้มก็ให้นำมากรองเอาแป้งส่วนเกินออกก่อนนะคะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ จากนั้นนำแป้งของเราที่กรองเอาส่วนเกินออกเสร็จเรียบร้อยแล้วลงต้มได้เลยค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ รอจนกว่าเม็ดบัวลอยของเราจะเริ่มลอยขึ้นมาค่ะ พอเม็ดบัวลอยของเราลอยขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ต้มต่ออีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ จากนั้นค่อยตักขึ้นนะคะ เม็ดบัวลอยนะคะ ลอยขึ้นมาได้ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ หลังจากตักขึ้นนะคะ เราก็นำไปแช่ในน้ำเย็นทันทีค่ะเพื่อนๆดูนะคะ สีสันสวยงามน่าทานมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เรามาเตรียมในส่วนของน้ำกะทินะคะ มาม่าจะใช้เป็นกะทิกระป๋องเหมือนเดิมค่ะ ใช้อยู่ที่ ห้าร้อย มิลลิลิตร ใส่ใบเตยลงไปสักประมาณ สอง ใบค่ะ ต้มจนเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะมาเติมน้ำมะพร้าวนะคะ ลงไป สองร้อย มิลลิลิตร ตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันก่อนนะคะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วค่ะ เราก็จะมาเติมเนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปสักประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กรัม หรือว่าตามความชอบนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เพิ่มความเข้มข้นหอมมันนะคะ มาม่าจะเติมนมข้นจืดลงไป หนึ่งร้อย มิลลิลิตรค่ะจากนั้นเราก็จะมาเติมไข่แดงเค็มลงไปค่ะ เพื่อนๆจะต้มจนไข่แดงเนี่ยสุกเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะทานเป็นแบบใสๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ จะได้เป็นความเค็มๆมันๆนะคะ พอใส่ไข่แดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะต้มอีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ ให้เดือดพอเล็กน้อยนะคะ ก็ปิดแก๊สเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะแค่นี้บัวลอยสามสีใส่ไข่แดงเค็มของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ สีสันสวยงามน่าทานนะคะ ที่สำคัญเลยก็คือหอมมันแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ ตัวส่วนของเม็ดบัวลอยนะคะ ก็จะมีกลิ่นหอมๆของใบเตย มีกลิ่นของฟักทอง แล้วก็ส่วนของเผือกด้วยนะคะ เป็นอีกเมนูขนมไทยง่ายๆค่ะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้มาม่าก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ